สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้ทำการนะคะ รวบรวมแนวทางเลขดับสำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นเลขดับหลักร้อยของหญิงลีนะคะ แล้วก็เลขดับของป้าแมวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดับสิบดอกแก้ว ดับสิบรักแรกพบนะคะแล้วก็มีของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้า เลขดับใบหนาด แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับร้อยของหญิงลีกันก่อนเลยนะคะแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหกมา หลักร้อยออกเป็นเลขสามนะคะ สลากออกสามศูนย์แปด อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของหญิงลีให้เลขเจ็ดค่ะ แอดก็ขอบคุณของหญิงลีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสิบดอกแก้วนะคะ ของป้าแมวแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่มา หลักสิบออกเป็นเลขศูนย์ อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบดอกแก้วของเขาให้เลขหกนะคะ ส่วนต่อมาดับสิบรักแรกพบ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสามมา หลักสิบออกเป็นเลขศูนย์ก็ถือว่าผ่านส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบรักแรกพบให้เลขห้า ต่อมาค่ะ จะเป็นดับสิบหน่วย อ่า ประธานโทษค่ะ ดับหน่วยบนดอกชบา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเจ็ดมา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลขแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนดอกชบาให้เลขสองใครชื่นชอบของเลขดับป้าแมวอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับบนทุกหลักเรียกฉันว่านางพญากันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่มา สลากออกสามศูนย์แปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเรียกฉันว่านางพญาให้เลขศูนย์ แอดก็ขอบคุณของเรียกฉันว่านางพญาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนของแอดเก๋ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเจ็ดมานะคะ ดับบนทุกหลักก็ถือว่าผ่านสลากออกสามศูนย์แปด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของแอดเก๋ค่ะให้เลขแปด ส่วนดับล่างแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหกมา อันนี้ก็ถือว่าผ่านสลากออกสามศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดเก๋ให้เลขห้านะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดเก๋ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขดับชุดเด็ดนะคะ หรือดับบนทุกหลักของ อ่า รางวัลที่หนึ่ง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเก้ามาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกสามศูนย์แปด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเลขดับชุดเด็ดค่ะ ให้เลขห้า ส่วนต่อมาจะเป็นดับล่างของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสามมา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออกสามศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขสองนะคะ ของเขาก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็ผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณของเลขดับชุดเด็ดด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้า แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับขาดล่างทุกหลักให้เลขหนึ่งมาก็ถือว่าผ่าน สลากออกสามศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างทุกหลักของเขาให้เลขห้านะคะ แอดก็ขอบคุณทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้าด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพล แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเก้ามานะคะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านสลากออกสามศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลให้เลขสามนะคะ ส่วนเลขไม่น่ามาบนแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นเลขดับของแอดบูน อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ไม่ว่าจะเป็นดับบนดับล่างก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาให้เลขหนึ่ง ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขสามนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดบูนด้วยค่ะ ต่อมาค่ะนะคะ จะเป็นของเลขดับของแอดหมูป่านะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับหลักร้อยให้เลขหนึ่งมา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกสามศูนย์แปด หลักร้อยออกเป็นเลขสาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของเขาให้เลขเก้า ส่วนดับสิบบนแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของแอดหมูป่าให้เลขหก ส่วนดับหน่วยล่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยล่างของแอดหมูป่าให้เลขเจ็ดนะคะ ใครชื่นชอบอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณเลขดับของแอดหมูป่าด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขดับล่างอาจารย์ต้นนะคะ อาจารย์ต้นจัดให้ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับล่างทุกหลักให้เลขเก้ามา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกสามศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของอาจารย์ต้นจัดให้ให้เลขสาม ส่วนดับบนแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง ขอบคุณของอาจารย์ต้นจัดให้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับบนของใบหนาดกันเลยค่ะ ดับบนทุกหลักแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเก้ามา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของแอดใบหนาดค่ะ ให้เลขสาม ส่วนดับล่างของแอดใบหนาดค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเก้ามานะคะ ดับล่างทุกหลักก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดใบหนาดให้เลขสองนะคะ ใครชื่นชอบของแอดใบหนาดอยู่ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากใบหนาดด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นเลขดับของรามอินทรานะคะ ก็เรามาดูดับสิบบนกันก่อน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของรามอินทราให้เลขสี่ ส่วนดับหน่วยบนแนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกมาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของเขาให้เลขสอง สถิติย้อนหลังของเขาก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับสิบล่างของรามอินทราแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ให้เลขเก้ามานะคะ อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างของเขาค่ะ ให้เลขห้านะคะ แอดก็ขอบคุณของรามอินทราด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางเลขดับลดต้นทุนนะคะ เอฟ ซี ท่านใดต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติม ก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมนะคะทางกองสลากไม่มีแนวทางเลขดับเนาะแล้วก็ถ้าเลขดับชนเลขเด่นให้เลือกเลขเด่นนะคะ ยังไงคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ